สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ มาช็อปต่อคุณลูกค้านะคะ ก็ตอนนี้พาคุณลูกค้ามาอยู่ที่นะคะ โดมหน้าห้าง Taweekit Supercenter นะคะ ก็วันนี้พิเศษอีกแล้วค่ะ ที่โดมหน้าห้าง Taweekit Supercenter วันนี้เรามีสินค้านะคะ ประเภทพลาสติกนะคะ เยอะมาก รวมไปถึงสินค้าอื่นๆ พิเศษพิเศษนะคะ จัดอยู่ที่โดมหน้าห้างนะ ยังไงคุณลูกค้าที่สนใจแวะมาเลือกซื้อได้นะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ดอกไม้ใบไม้เสมือนจริงนะคะ หรือว่าจะเป็นเซ็ตของขวัญปีใหม่เรายังมีจัดรายการอยู่ราคาพิเศษ รวมไปถึงหน้าหนาวอากาศหนาวเราก็ยังมีผ้าห่มนะคะ ราคาพิเศษผ้านวมราคาพิเศษ วันนี้เริ่มต้นที่ 380 บาท ใครสนใจนะ คุณลูกค้าแวะมาได้ที่มหกรรมสินค้าพลาสติกที่โดมหน้าห้างค่ะ ก็ไลฟ์สดวันนี้ขอแนะนำเป็นบางส่วนก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันหลังมาไลฟ์สดโชว์คุณลูกค้าเรื่อยๆ วันนี้แนะนำเป็นในส่วนของโซนพลาสติกนะคะ มาที่ชิ้นแรกเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นในส่วนของกล่องลิ้นชักค่ะ นี่ กล่องลิ้นชัก2สี รุ่นนี้เคยโชว์ในไลฟ์สดไปแล้วนะคะ คุณลูกค้าแต่ว่าขายดีนะคะ ลูกค้าหลายคนต้องการแต่ว่าของหมดก่อนวันนี้ของมาแล้วคุณลูกค้าก็ราคาพิเศษนะคะ ชั้นนี้ราคาอยู่ที่359 บาท 359 บาท มีให้ทั้งหมด 4 ชั้นค่ะ มีให้เลือก2สีค่ะ คุณลูกค้าโทนสีฟ้ากับโทนสีส้มนะคะ 359 บาท คุณลูกค้านะคะ สามารถตั้งเทิร์นกัน2ชั้นได้นะคะ แล้วก็เก็บของได้เยอะนะคะนี่แล้วก็ปลอดภัยนะคะ เก็บได้หลายอย่าง คุณลูกค้าเก็บของใช้ส่วนตัว เก็บอาหารแห้งอาหารสำเร็จรูปก็ได้นะคะ เก็บเสื้อผ้าก็ได้นะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ สีสันสวยงามด้วยนะคะทำให้บ้านคุณลูกค้าดูมีสีสันขึ้นค่ะ ใครสนใจชั้นตัวนี้ย้ำว่า 359 บาทมาช็อปกันได้ค่ะ แล้วก็เรามีช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยนะ คุณลูกค้าที่ไม่สะดวกนะคะช็อปวันนี้ 500 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีไม่เกิน 15 กิโลเมตรนะคะ นี่หรือคุณลูกค้าที่อยู่ไกลมากกว่านั้นก็ถ้าช็อปครบ 1,500 บาทนะคะ เราส่งให้ฟรีไม่เกิน 25 กิโลเมตรค่ะ และนอกจากนี้เรายังมีในส่วนของการ จัดเขาเรียกว่าเก็บเงินปลายทางนะคะ บวกเพิ่มจากราคาสินค้านะคะ 3% ค่ะ ประมาณนี้ช้อปปิ้งง่ายๆ อยู่บ้านก็ช็อปได้ที่ห้าง Taweekit Supercenter ค่ะ อันนี้จะเป็น ถัดมาเลยนะ คุณลูกค้าเป็นกล่องล้อเลื่อน กล่องล้อเลื่อนอันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ กล่องล้อเลื่อนไซส์ใหญ่ อะไรนะ ฮัลโหลพี่ ว่า ได้พี่ไม่ต้องก็ได้หนูเปิดกล่องแล้วแหละ เอาให้น้องมาจะเสร็จก่อนไหมเนี่ยหนูจะเสร็จก่อนไหมมาให้น้องมาจะทันไหมเนี่ยให้น้องมาโอเคค่ะโอเคค่ะค่ะ ให้น้องไปทางอื่นนะไปพี่หนูเริ่มเปิดกล้องแล้ว ค่ะ โอเค14 คน ทำไมมันดังเองล่ะอาย เพราะอาย ไปต่อจ้าคุณลูกค้ากล่องล้อเลื่อนค่ะกล่องล้อเลื่อนอันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะขนาดนี้นะคะราคาอยู่ที่259 บาทตัวกล่องใสคุณลูกค้ามองเห็นข้างในได้ชัดเจนเอ๊ะทำไมกล้องไม่ชัด งงสักครู่นะคะ ไปต่อค่ะคุณลูกค้ากล่องล้อเลื่อนไซส์เล็กลงมาค่ะอันนี้จะอยู่ที่199 บาทนะคะมีล้อเลื่อนแล้วก็มีฝาปิดนะคะ199 บาทอันนี้เป็นไซส์กลางนะคะแล้วก็จะมีไซส์เล็กลงมานี่คุณลูกค้า ไซส์เล็กลงมาอันนี้ขาย100 บาทจ้ะนี่ไซส์เล็กลงมาขาย100 บาทนะคะไปดูต่อนะคุณลูกค้าใครสนใจสินค้าตัวไหนคุณลูกค้านะคะ2ช่องทางสั่งซื้ออย่าลืมนะคะมาช็อปที่หน้าร้านนะคะที่โดมหน้าห้าง หรือคุณลูกค้าจะช็อปออนไลน์ก็ได้นะคะอ่ะกระติกน้ำวันนี้ขาย100 บาทจ้ะกระติกน้ำนะคะ วันนี้ขาย100 บาทนะคุณลูกค้าไซส์มาตรฐานนะคะนี่ฝาตั้งได้ด้วยฝาก็คือตั้งอย่างนี้แล้วก็สามารถวางของข้างบนได้ด้วยแบบนี้เลยมีสีน้ำเงินกับสีแดงจ้ะ100 บาทคุณลูกค้า100 บาทราคาพิเศษมากไปต่อค่ะคุณลูกค้านี่เป็นชั้นวางของ2ชั้นนะคะ ไม่ได้ประกอบให้ดูตัวนี้เสียดายจังอ่ะไม่เป็นไรเป็นชั้นวางของ2ชั้นสีขาวสะอาดสะอ้านตัวนี้ขายไม่แพงจากคุณลูกค้าขาราคา79 บาท79 บาทเท่านั้นคุณลูกค้าโอ้โหถูกมาก ประกอบง่ายด้วยนะคะขนาดนี่เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะนี่43 คูณ 30 แล้วก็คูณ 36.5 เซนนะคะขนาดของเขานะคะ ก็เป็นไซส์มาตรฐานนะคุณลูกค้าใครสนใจฟังไม่ผิด79 บาทพลาสติกเกรด A ทนทานราคา79 บาทถูกมาก ไปต่อจ้ะ มีอะไรอีกนี่เยอะมากสินค้าเราไปต่อนะคุณลูกค้านี่ย้ำว่าอันนี้คือสินค้าจากรายการอยู่ที่โดมนะ <laughs> ดึงไม่ออก ต่อไปเป็นตะกร้าใส่ของจ้าคุณลูกค้านี่ อันนี้เก๋มากตะกร้าใส่ของแล้วเขาก็ต่อกันได้ด้วยนะคะตามรูปเลยนี่หรือคุณลูกค้าจะซ้อนกันแบบนี้คือแปลงร่างได้จะแปลงให้เป็นชั้นสูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้หรือคุณลูกค้าเวลาจะเก็บให้เขาแบบไม่กินเนื้อที่ก็ได้โอ้ยเจ๋งมากเลย อันนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ยคุณลูกค้าเอ้าใครสนใจนะคะอันนี้เบาๆ49 บาทเชิญเขาเรียกว่าอะไรนะต่อกันได้สูงเป็นคอนโดเลยกล่องสี่เหลี่ยม100 บาทขนาดกว้างยาวเท่าไหร่โอ้โห งานเข้าแล้วหนู <laughs> สักครู่นะคุณพี่100 บาทเนาะเดี๋ยวขอข้อมูลก่อนคุณพี่สมพร นี่มา นี่จ้าคุณพี่ค่ะ คุณพี่สมพรนะคะขนาดจะอยู่ที่39นะคะ39คูณ55คูณ28ค่ะคุณพี่39คูณ55คูณ28ค่ะ อันนี้100 บาทนะคุณลูกค้านี่100 บาทก็จะเป็น ความยาว55นะคะ ความกว้างน่าจะ ความกว้าง28ความสูง39ค่ะ น่าจะประมาณนี้เลย ผ่านนะคะพี่สมพร100 บาทใหญ่ไหมคุณพี่เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูชัดๆก็ได้3ไซส์เผื่อลูกค้าจะแบบเอ้ยจะเอาไซส์ไหนดี แป๊บหนึ่งนะคุณพี่ อันนี้199แล้วก็100 บาทนี่เอ้ยไม่ใช่งง199กับ100นี่เห็นไหมเนาะนี่199กับ100ไซส์จะประมาณนี้เดี๋ยวหนูวางข้างบนดีกว่าเห็นชัดดี นี่เทียบไซส์ให้ดู นี่ค่ะ ให้คุณพี่สมพรเทียบนะคะนี่100 บาทกับ199 บาท ถูกใจแบบไหนคุณลูกค้านะคะสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะคุณลูกค้าแคปหน้าจอเลยถ้าไม่สะดวกมาช็อปที่หน้าห้างนะคะแล้วก็ไซส์ใหญ่สุดอันนี้คุณพี่ ซูมให้อีกหน่อย269 บาทค่ะขออนุญาตซูมนิดหนึ่ง ไม่มาอีก เซนค่ะคุณพี่เซนติเมตรจากคุณพี่ เป็นเซนติเมตรเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวน้องให้ดูใกล้ๆอ่ะคุณพี่นี่อ่ะ เซนติเมตรนะคุณพี่ขนาดสินค้าจะอยู่บรรทัดที่3นะจ๊ะนี่ ขนาดสินค้าค่ะ39 55 28เซนติเมตรค่ะ อันนี้ขนาด100นะคะคุณพี่สนใจนะคะ เรียบร้อยนะคุณพี่สมพรขออนุญาตโชว์ถัดไปนะจ๊ะขออนุญาตโชว์ถัดไปโอเคค่ะไปต่อจากคุณลูกค้า ก็อันนี้น่าสนใจจริงๆนะคะจ่ายเบาๆเลยคุณลูกค้าชิ้นละ49 บาทอันนี้นะคะต่อเป็นคอนโดได้เก๋ไก๋มาก <laughs> ไปต่อค่ะตะกร้าเก็บเห็ดยังมีอยู่จ้ะคุณลูกค้าคะอันนี้อยู่ที่20 บาทจ้ะนี่ ใช้งานง่ายๆไปตลาดนัดไปสวนนี่ โอ้ นี่20 บาท20 บาท ตะกร้า ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงนะคะ งดใช้ถุงอยู่ก็หิ้วตะกร้าน่ารักน่ารักนะ20 บาทวันนี้จ่ายไม่แพงคุณลูกค้าไปต่อนะคะ ที่ความจานหลายๆคนชื่นชอบนะคะนี่ ก็มีอยู่ที่ความจาน รายละเอียดเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะคุณลูกค้านี่คือ ขนาดของสินค้านะคะ นี่ มือสั่น <laughs> ขนาดของสินค้านะคุณลูกค้า 33คูณ445คูณ11 เซนนะคะ กว้างยาวสูงนะคะ นี่ ประมาณนี้ อันนี้จะราคาอยู่ที่ความจานสักครู่นะคะ 99 บาทจ้ะ นี่ ซูมราคาให้ดู 99 บาทนะคะ คุณลูกค้าขาที่ความจานมีหลายสีนะ คุณลูกค้าชมพู เทา แล้วก็เขียวจ้ะ 99 บาทที่ความจานใครสนใจนะคะ ดีมาก จานจะแห้งเร็วขึ้นนะคะ จัดถึงวันไหน โอ้ จัดเรื่อยๆเลยค่ะ คุณดาจังนะคะ อ่านถูกไหมเนาะ คุณดาจังนะคะ จัดเรื่อยๆเลย ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดเลย ถ้าลูกค้าตอบรับดีเราจะจัดไปเรื่อยๆนะคะอย่างน้อยๆก็เป็นเดือนละนะคะ หนู confirm ไปก่อนแล้วกัน31 มกราอ่ะคุณพี่นะคะ มีเวลานะจ๊ะ เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มนะคะ มหกรรมสินค้าพลาสติกเราเพิ่งเริ่มได้ประมาณ 3 วันเอง เพราะฉะนั้น ภายในสิ้นเดือนมกราก่อนนะ <laughs> อาจจะต่อนะหรือว่าส่งหาสินค้าใหม่ๆมาเพิ่มนะ ถ้าคุณลูกค้าตอบรับดีนะจ๊ะ กับราคาพิเศษอย่างนี้มาต่อจ้ะตะกร้าค่ะ นี่บาสเกตอันนี้ 229 บาท 229 บาท เขาเป็นตะกร้าแบบว่ารูรอบตัวคุณลูกค้ารูรอบตัวแล้วก็ฝาเนี่ยเขาจะเปิดได้แบบ 360 องศานะคะ ฝาแบบเปิดขออนุญาตโชว์อันเล็กแล้วกันนะคะนี่ ฝาเขาจะเปิดแบบนี้เลย นี่ เปิดคือกว้างได้เลย วันอาทิตย์จะเข้าไป โอเค เยี่ยมค่ะคุณพี่ มาเลยมาเลยนะคะ สินค้าราคาพิเศษแบบนี้นะคะ พลาสติกเกรด A โห น่ารักมากเลยพี่ดาจังนะ นี่ ขอถูกใจหน่อย <laughs> อันนี้ 229 นะคะ คุณลูกค้าขาไซส์ใหญ่ขออนุญาตซูมให้ดู ขนาดของสินค้าอยู่ตรงนี้จ้ะ นี่37คูณ 50.5คูณ34 เซนนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 1,785 กรัมนี้ เป็นพลาสติกเกรด A นะคะ นี่ 229 บาทจากคุณลูกค้าไซส์นี้ใครสนใจนะจ๊ะ มีสีฟ้าแล้วก็สีชมพูย้ำว่าตะกร้ารุ่นนี้ฝาเปิดได้ 360 องศา ของใหญ่แค่ไหนก็ใส่ได้ มาดูไซส์เล็กกันบ้างนะคะ ไซส์เล็กก็มี นี่ ไซส์เล็กจะ 159 บาท คุณลูกค้านี่ 159 บาท นี่ ไซส์เล็กนะคะ ขออนุญาต ขนาดของไซส์เล็กอยู่ตรงไหน ไม่มี อ๋อ อยู่ข้างในตะกร้า ติดมาคนละที่นะคะ ขออนุญาตดูไซส์นะคุณลูกค้า นี่ โอ้โห นี่เลยจ้ะ ขนาดของไซส์เล็กนะคะ 29.5 นะคะ คูณ 42 คูณ 28 เซนจ้ะ คุณลูกค้ารุ่นนี้ย้ำว่านะคะ ขายราคา 159 บาทจ้ะ นี่ ชอบมากค่ะกล้องรุ่นนี้ซูมได้ทุกมุม นะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงจะจบไลฟ์ไปก่อนนะคุณลูกค้า แล้วก็เดี๋ยวขอโชว์เป็นภาพรวมนี่เก้าอี้พลาสติกก็น่าสนใจ ขอหน่อยนะนิดนึงนี่119 บาทเก้าอี้เด็กๆ เก้าอี้เด็กๆ มีพนักพิงให้สั้นๆ แบบนี้นะคะ ให้เด็กๆนั่งทานข้าวคุณผู้ใหญ่ก็นั่งได้นะ คุณลูกค้าแข็งแรงผู้ใหญ่ก็นั่งได้ แต่ว่าเขาจะแบบไม่ใหญ่มากจริงๆเหมาะให้เด็กๆนั่งทานข้าวให้เด็กๆหัดนั่งเนาะน่ารักน่ารักแบบนี้ เพราะว่าถ้าเป็นเก้าอี้ผู้ใหญ่เด็กๆเขาก็จะนั่งไม่สบายเนาะอันนี้ 79 บาทรุ่นนี้ 79 บาทคุณลูกค้านี่ 79มีหลายรุ่นน่ารักมาก รวมไปถึงนี่เลยจ้ะเก้าอี้หัวโล้นเหรอเขาเรียกเก้าอี้หัวโล้นตัวนี้100 บาทนะคุณลูกค้านี่100 บาทเก้าอี้หัวโล้น นี่มีหลายแบบมาก เก้าอี้เด็กก็มีหลายสี รวมไปถึงอันนี้ก็อยากโชว์มากคุณลูกค้าค่ะเขาเป็น ตู้ลิ้นชักค่ะ นี่199 บาท นี่ รุ่นนี้สีดำ199 บาท สีสันสวยๆแบบนี้เลย ตรงที่จับหูหิ้วเขาจะแบบมีหลายสีสวยเหมือนกันนะเนี่ย199 บาทเอง มีให้ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย4ชั้น ถูกต้องมีให้ทั้งหมด4ชั้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ขนาดสินค้าแป๊บหนึ่งไม่4ชั้นนี่เลยคุณลูกค้าข้อมูลสินค้านะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ ขนาดสินค้านะ คุณลูกค้า 32.5 คูณ 41.5 แล้วก็คูณ 67 เซนค่ะ ความกว้างความยาวแล้วก็ความสูงนะคะ นี่เป็นสีเทา ใครสนใจรุ่นนี้นะ 4 ชั้นย้ำว่า 199 บาทนี่199 บาท นี่ หรือจะเป็นรุ่นนี้ก็ได้นี่คุณลูกค้า มีอีกรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้จะเป็น สีฟ้านะคะ ตัดสีขาวแบบนี้ รุ่นนี้ราคาจะอยู่ 449 บาท 449 บาทรุ่นนี้นะคะ นี่ 449 บาท เดี๋ยวให้ดูขนาด นี่ ขนาดสินค้าจะอยู่ที่ 35คูณ45 แล้วก็คูณ 97 เซนค่ะ นี่ สนใจรุ่นไหนคุณลูกค้าแวะมานะจ๊ะ โอ้ของเยอะมากนี่ให้ดู ขอโชว์เป็นภาพรวมเลยนะ เดี๋ยวลูกค้าจะเบื่อ <laughs> นี่รวมไปถึงนี่เลยค่ะ เขาเรียกว่าสินค้าสแตนเลสนะคะ จะเป็นเขาเรียกอะไรนะกระชอนอันนี้ขายดีมากนะคุณลูกค้าเนี่ยสแตนเลสแท้ใช้งานได้หลากหลายอเนกประสงค์มากเลย ทนทานด้วยนะคะ กรองได้ทุกอย่างเลยนี่ อันนี้ก็ขายดี ราคา59 บาท หรอ นะคะ หรือว่าจะเป็นนี่เลยค่ะถาดอันนี้นะอันนี้100 เดียวถาดคุณลูกค้าถาดสแตนเลสนี้100 เดียวนี่ ล้างทำความสะอาดง่ายแล้วก็ทนทานคุณลูกค้าจะไม่เหมือนแบบเป็นพวกอะไรอะ พวกพลาสติกอะไรเงี้ยจะล้างยากแล้วก็สีจะเปลี่ยนถ้าเราใช้ไปนานๆอันนี้จะแบบดูสะอาดสะอ้านใส่อาหารก็น่าทานนะเขาเรียกว่าอะไรถาดพักอาหารก็ได้หรือว่าไปใส่อย่างอื่นก็ได้นะคุณลูกค้าแล้วแต่ที่คุณลูกค้าจะอยากใช้งานเลยหรือนี่เลยค่ะ เขาเรียกว่าตะแกรงนะเขาเรียกว่าอะไรอะ ถาดเขาเรียกว่า เรียกไม่ถูก เขาเรียกว่ากะละมังมีรูค่ะ <laughs> กะละมังมีรูค่ะ คือกระชอนรูจะเล็กไงใช่ไหมอันนี้รูใหญ่ไง อันนี้รูใหญ่ขอเป็นเรียกเป็นกะละมังมีรูนะ ไปต่อนะคุณลูกค้านี่ถาดก็มีถาดสวยๆ นี่ ราคาพิเศษเลยเริ่มต้น20 บาทค่ะตัวนี้จะ89 บาทคุณลูกค้าถาดอันนี้จะ89 บาทรวมถึงจานน่ารักน่ารักขอนำเสนออันนี้หน่อยจานใส่ส้มตำ อันนี้20 บาทจานใส่ส้มตำถ้วยจานชามเยอะมาก นี่ เยอะมาก นี่ที่หนีบผ้ามาใหม่น่ารักน่ารัก20 บาท ที่หนีบผ้ามาใหม่ นะคะที่ตักผ้า ชั้นวางของคุณลูกค้าอันนี้100 บาทจ้ะนี่ชั้นวางของอันนี้มีให้ทั้งหมด3ชั้นจ้ะ3ชั้น100 บาทคุณลูกค้า ขออนุญาตนะนี่ ใครสนใจนะ มี2สีนะคุณลูกค้ามีสีฟ้ากับสีชมพูค่ะ สีฟ้ากับสีชมพู เดี๋ยวให้ดูขนาดนะคะ มีขนาดนี้นี่ค่ะ ขนาดของสินค้านะคะ3ชั้นคุณลูกค้า20 คูณ 40 คูณ 53 เซนค่ะ20 คูณ 40 คูณ 53 เซนนะคะราคา100 บาท มี3ชั้นขาย100 เดียวหูถูกมากเลยอะ100 เดียวนะคุณลูกค้าอันนี้ โอเค ประมาณนี้นะคะ นอกจากนี้ถังน้ำก็ยังมีของนะคะคุณลูกค้าขอโชว์อีกหน่อยเมื่อไหร่จะปิดก็ ไม่ถังน้ำ วันนี้เริ่มต้นที่100 บาทคุณลูกค้าเห็นราคาไหมเนาะ จางมากไม่เห็น ไม่เห็นค่ะ100 บาทนะคุณลูกค้าไซส์นี้เดี๋ยวให้ดูไซส์อันนี้100 บาท นี่ราคา 47.5 คูณ 53 เซน62 ลิตร62 ลิตร100 บาท62 ลิตร100 บาทนะคะถังดำไปต่อจ้ะนี่ไซส์นี้ คุณดาจังนะคะมาเลยแวะมาที่ห้างหนูนะ อันนี้259 บาทไม่เสียเวลาค่ะของสินค้าเยอะมาที่เดียวอยากได้อะไรเรามีทุกอย่างนะ อันนี้87 ลิตรคุณลูกค้าค่ะ87 ลิตร259 บาทเดี๋ยวเทียบไซส์ให้ดูเนาะ100 บาทกับ259 บาทนี่ความสูง อยากได้ไซส์ไหนแวะมานะจ๊ะ ประมาณนี้ค่ะคุณลูกค้าก็ฝากไว้ด้วยค่ะนะคะกับงานมหกรรมพลาสติกนะคะที่โดมหน้าห้าง Taweekit Supercenter นะคะคุณลูกค้าสนใจสินค้าราคาพิเศษไม่อยากจ่ายราคาแพงแวะมาที่นะคะงานมหกรรมพลาสติกที่โดมหน้าห้างขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมไลฟ์สดกดไลค์กดแชร์บอกโปรโมชั่นดีๆสินค้าราคาพิเศษให้กับคนที่คุณรักนะคะลาไปก่อนกับไลฟ์สด Taweekit Supercenter ค่ะขอบคุณและสวัสดีนะคะเจอกันใหม่รอบหน้านะคะ